สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพูดเรื่องฤทธิ์แห่งใจ อะไรที่เรารู้สึกขาดเราจะยิ่งเสีย อะไรที่เรารู้สึกมีเราจะยิ่งได้ เพราะฉะนั้นเคยเห็นไหมคะ เวลาที่คุณรู้สึกว่าช่วงนี้ขาดเงิน ไม่มีเงินก็จะยิ่งมีเรื่องให้เสียเงินเพิ่มมากขึ้น แต่ช่วงไหนที่คุณรู้สึกมั่งคั่งมีเยอะมีพอ รู้สึกเยอะจากการได้มีเยอะจากการที่คุณได้ให้หรือได้แบ่งปันให้กับคนอื่น คุณก็จะกลับจะยิ่งได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น หรืออะไรที่คุณต้องไปเบคไปร้องขอ คุณก็จะยิ่งเสีย สิ่งที่คุณตามหาก็จะยิ่งห่างออกไป แต่ในทางตรงกันข้าม เวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณเหลือเฟือและก็มีพออยู่แล้ว มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมในชีวิตอยู่แล้ว คุณก็กลับจะยิ่งได้ หลายครั้งนะคะในชีวิตที่พวกเราอะค่ะจะต้องรู้เลยว่าเรามีหน้าที่เดียวคือปรับ frequency หรือคลื่นความถี่ในใจของเราอะค่ะให้เป็นตรงตามสิ่งที่เราต้องการในชีวิต เคยมีคนถามว่าครูอ้อยแล้วถ้าเกิดตอนนั้นน่ะกำลังรู้สึกจนอยู่หรือขาดเงินอยู่แต่จะให้รู้สึกร่ำรวยอ่ะรู้สึกว่ามั่งคั่งมีพอจะเฟกหรือเปล่าหรือว่าเพ้อหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่ค่ะ การที่เราอ่ะรู้สึกว่าเรามีพอมันไม่ได้เกี่ยวกับเงินเสมอไป หน้าที่ของเราอะค่ะคือเราจะต้องนับสิ่งเล็กๆที่เรามีในชีวิต เช่นรอยยิ้มของคนในครอบครัว มิตรภาพของเพื่อนดีๆ ความสุขที่เรามีบุญที่เราทำ เรามีชีวิตที่ดีมาก เราทุกคนมีชีวิตที่ดีมาก หน้าที่ของเราคือนับ blessing in your life นับสิ่งดีๆในชีวิตของคุณ อย่าเป็นคนที่มีสิ่งดีๆในชีวิตเยอะมากแต่กลับมองไม่เห็น แล้วก็ไปโหยหากับหนึ่งเดียวเล็กๆที่ขาดหรือไม่มี เพราะว่ายิ่งเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็จะยิ่งเสียสิ่งดีๆในชีวิตไป ตื่นเช้ามาขอบคุณสิ่งดีๆที่เรามี นับสิ่งดีขอบคุณขอบคุณขอบคุณ แล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเข้ามานะคะ วันนี้ลองดูนะคะ ให้รู้สึกขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แบบนี้อย่างสม่ำเสมอ คุณจะพบความมหัศจรรย์ของคำว่าขอบคุณ ก็คือนำเอาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ให้ทิปอีกข้อหนึ่งนะคะ เวลาที่เราจะได้สิ่งต่างๆในชีวิตแบบที่เราชอบ ให้เราปักธงไว้เลยว่าเราต้องการอะไร ตัดสินใจว่าเราต้องการสิ่งนี้ แล้วอะไรก็ตามที่เราต้องทำเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา เราก็ลงมือทำไปด้วยใจที่ร่าเริงเบิกบานนะคะ Happy Saturday ค่ะทุกคน สวัสดีวันเสาร์แล้วพบกันใหม่ค่ะ